การสักลายมือนะคะ หลังจากครั้งที่แล้วลูกค้าน้องปลาสักลายมือชุดที่6ไปที่ ประจวบนะ
ค่ะ
ก็ฟาดไป เกือบล้านนะคะนะ อันนี้ก็คุยกันพี่ลองเล่าเรื่องราวของชีวิตว่าก่อนสักลายมือเป็นยังไงบ้าง
คือเดิมทีที่มาทีแรกเลยคือเราก็
ติดลบ
ติดลบใช่ก็สุดอะด้วยปัญหาหลายๆอย่างอะไรเงี้ยด้วยยุคตอนนี้ก็โควิดด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยก็มี หลานแนะนำลองมาตรงนี้นะอะไรเงี้ย ก็มาเลยก็ตัดสินใจมาเลย
อือหือหลานมาสักก่อน
มา ใช่ใช่หลานมาครั้งแรกก็ตอน ขึ้นรถไปก็เนี่ยโทรหาอา ก็แนะนำ
มาลองดูนะ
ใช่วันนั้นที่หลานกลับไปอะ ก็บอกเลขบอกอะไรหลานไป <laughs> วันนั้นหลานก็ถูกด้วย
หลานถูกหวยแสดงว่า
ใช่ครั้งแรกที่คุยกันอะ
แสดงว่าอาเนี่ยนะเป็น
ก็จะให้เขาตลอดได้กันตลอดเลยเอาเลขมาก็จะให้คนนู้นคนนี้อะไรแต่พออีกวันหนึ่งเราก็มาชวนเพื่อนคนนู้นก็ไม่มาคนนี้ก็ไม่มา
มาจากประจวบเลยนะคนเนี้ย
ใช่ก็ขับรถมาจากประจวบคือไม่ได้เคยขับรถออกต่างจังหวัดคนเดียวไง ก็มาคือใจเราอยากจะมาก็มาเลยค่ะ
อือหือ
แล้วทำครั้งแรกก็ยังก็เงียบๆอยู่อะไรอยู่ครั้
อือหือ
งที่สองก็มาเพิ่มอีก มาทุกครั้งก็เจ็บก็แต่เราก็
เจ็บระดับเป็นลมนะคะ พี่ก็บอกว่าน้องปลาจำได้ไหมที่เป็นลมนะคะ
จะทักมาหาน้องเขาตลอดพี่คนที่เป็นลมอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แต่ว่าเรามีความตั้งใจไง
ใช้ความตั้งใจเนาะเราก็เรา
เรา ใช่เรามาเราต้องตั้งใจเราทำอะไรเราต้องตั้งใจแล้วเราก็จะต้องไปให้สุด
อือหือ
ไม่ว่าผลตอบ กลับมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือถ้าเราทำสุดแล้วอะ เราจะไม่เสียใจ
ห ลังจากสักชุดที่6ไปแล้วเป็นไงบ้าง งวดเนี้ยเป็นไงบ้าง
ได้เลยค่ะ
นะเพราะว่าพี่เขาสักครั้งสุดท้ายที่น้องปลาไปประจวบ
ใช่นั่นแหละ
แล้วรอบนี้ตรุษจีนจุดประทัด
อืม ก็ได้เลยค่ะ
ได้เลขจากประทัด
ใช่ได้แบบคือแบบไม่ต้องไปตรงไหนเลยคือได้มาแบบตรงๆเลยเนี่ย นั่นแหละค่ะก็
หมดหนี้
หมดค่ะ
ถูกไปลำร่วมๆเท่าไหร่อ่ะพี่
ก็ขาดไม่กี่หมื่นนะคะ ก็ล้านอะขาดไม่กี่หมื่นอะไม่บอกหมด
การค้าเราไม่ต้องบอกเราไม่ต้องรู้นะว่าตรงไหน
<laughs> อ่าก็ ใช่แล้ว
แล้วพี่ก็บอกว่าปลดหนี้ได้เลยน้องปลา
ใช่ ปลดหนี้ได้หมดแล้วเราก็ยังมีทุนต่อคือใจชื่นใจค่ะใจเราแค่ครึ่งหนึ่งที่เรานึกของเราไว้อะคือ
แล้ว ชื่นใจมาก พี่เขาขอไป500,000เองนะ
ใช่ค่ะ
ความ
เออขอไว้ 500,000ตอนนี้คือเขาก็ยังให้เราทำแต่ว่าก็ไป
ขอแค่
บอกตาบอกยายที่เราอยู่ที่เราทำงานอะไรทุกอย่าง
พี่เขาบอกว่าเลขประทัดชุดเนี้ยวนเวียนอยู่กับเลขที่เขาทำงาน
ใช่
เลขรถเลขสาขา
ใช่ เลขที่ทำงานเลขที่บ้านเช่าที่เราอยู่
อ่ะฮะ
ที่ทำงาน รถคือ มันเลขเดียวกันหมดเลยก็ยังตกใจก็ยัง
อ่ะ
แปลกใจว่าเลขมัน ไม่ได้ไปไกลอะอย่างข่าวก่อนที่ได้มาก็ยังบอก แบบงงๆที่ 38 83อะไรกันเงี้ยคือก็ที่ทำงานเลขที่ทำงานใช่ใช่จะเลขสองตัวเนี้ยจะได้มาตลอดเลย
อ่ะ อ่ะฮะ ก็เลขเดิม แล้วจะบอกว่าพี่เขามีการจุดธูปนะจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางอยู่เสมอ
ใช่ใช่จะบอก คือทุกวันพระเราจะทำบุญไง
อ่ะฮะ
ทุกวันพระเราจะต้องไหว้พระก่อนไหว้พระอ่ะแล้วเราก็ขอ ไหว้พระในบ้านเสร็จแล้วเสร็จอ่ะเราก็ออกมาบอกเจ้าที่เจ้าทางจุดธูป16ดอก เราก็บอกเขา